สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ไม่ได้ทักทายก็ขอโทษด้วย พี่น้องเชื่อไหมครับ ใหญ่กว่างานช้างเมืองสุรินทร์นะครับ พี่น้อง FC ทำไมมันถึงล่าช้านะครับ เราทำกับระบบราชการนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเป๊ะ เราต้องชัวร์ เราต้องแน่นนะครับ พี่น้อง เอกสารพร้อม หลักฐานพร้อม มันสิไปไสเสียครับ ฟ้าวฟั่งไปไสครับ ฟ้าวฟั่งไปไสครับ มันทรมานใจไปเรื่อยๆ ครับผม เผลอๆ นะครับ นอนบ่หลับครับ สิแตกข้าวบ่แซ่บครับ โรคภัยมาเยือนแหละครับบัดนี้ ป่วยสู้ตาย คิดหลายเด้ครับ คิดมากเด้ นั่นแหละครับ คือผลกรรมผลเวร ปากมึงว่ายังไง งูเขียวห้าตอนหกตอน เป็นจั่งใดครับบัดนี้ งูเขียวแล้วสิฮัดคอมึงตายบาดนี้ นี่แหละครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่สิ่งที่ตามองไม่เห็นนะ ปากมึงพาซวย ปากมึงหาเรื่องนะ มึงรู้ไหม สิ่งที่มึงพูด เขาบวงสรวง เขาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ มึงว่าอะไรนะ ปูนปงปูนปั้น โอ้ย บักห่ามึงนะ มึงเอาขี้ดินดากติปั้นเอา สิ่งที่มึงทำนั่นน่ะ ที่เอาเกี้ยวต้นไม้นั่นน่ะ มึงเอาขี้ดินดากปั้นเอาบ่ คือเอาปูน กูถามมึงก่อน มึงก็ใส่เหล็กใส่ปูนแม่นบ่ มึงเอาขี้ดินดากปั้นเอาติ คือปั้นช้างปั้นม้านี่ติ บ่ คือเหมือนปั้นให้เด็กดูนี่บ่ แหม นะครับ มึงพูดไม่คิดไอ้นี่นะครับนะ จะมึงบ่เอาปูนปั้น มึงสิเอาหยังปั้น บักห่ามึง คือปึกแท้ ฮะ มึงสิเอาขี้ดินดาก คือเอาขี้สูดบ่ปั้นเอา มึงสิเอาขี้เผิ้งติปั้นเอาบ่ <laughs> นะครับ พี่น้อง FC นะ ขนาดมึงทำ มึงก็ยังเอาปูนปั้น นาคเกี้ยว นาคบ่เกี้ยวมึงนั่นน่ะ เกี่ยวกันไป ฟันกันไป เออ นะ คู่บารมีมึงไปนะ คู่มันสิคู่มึงส่ำใดบัดนี้ มึงผิด มึงก็ผิด แต่ใครไม่ได้ไปว่ามึง มึงอยากทำมึงก็ทำไป แต่เขาอยากทำอะไรมึงก็แสแหลนกับเขาทุกเรื่อง จอบไหม รอครับพี่น้อง จอบทุกอย่าง <laughs> จอบที่จะฟ้องร้องเขาไงครับ ร้องที่จะร้องเรียนเขาไงครับ ทุกอย่าง นะครับ สิ่งที่มันล่าช้าพี่น้อง FC นะ ไม่ต้องถามเด้อ อะไรครับ มันระบบของราชการไงครับ ระบบของราชการครับ ใจเย็นๆ ครับ พี่น้อง FC เนาะ ใจข้อยแฮงอยากมื้อนี้ มื้อนี้แหละครับนะ ไผบ่อยากฟ้าวครับ โอ้ย สิบ่พลาดจั่งใดครับ เอาเอกสารมาแต่ไสครับ แค่ตอนนี้ก็ไปบ่เป็นแล้วครับ คิดไว้ถ่าแล้วครับบัดนี้ สิเอามาแต่ไสครับบัดนี้ แม่นไผเฮ็ดเรื่องนี้ครับ ส่ำนี้ก็ไปบ่เป็นแล้วนะครับผม มันสิรอดติครับ ฮะ มันสิรอดบ่ครับ มึงสิเอาไผมาเว้าความมึงมานี่ มึงสิเว้าเองติ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ย้ำนะครับ นิทานนะครับ เรื่องหมาขี้เรื้อนไม่มีขนนะครับนะ <coughs> ไม่มีใครทำหรอกนอกจากมึงนะ เออ ว้าย กะกรรมใดไผก่อเลยเนาะ ไผเฮ็ดจั่งใดก็ได้แนวนั้นแหละแม่นบ่ ไผกินข้าวไผก็อิ่มแม่นบ่ ข้อยกินข้อยก็อิ่มได้ครับ ข้อยกินแล้ว อันซุเจ้าอิ่มอยู่บ่ บ่ครับผม คือไผเฮ็ดบุญก็ได้บุญแม่นบ่ครับ ไผเฮ็ดบาปก็ได้บาปแม่นบ่ ไผเฮ็ดกรรมก็ได้กรรม ไผเฮ็ดเวรก็ได้เวร ไผเฮ็ดแนวใดได้แนวนั้นแม่นบ่ หาเงินก็ได้เงินได้ครับ หาเรื่องก็ได้เรื่องครับ แม่นบ่ล่ะ หาเมียก็ได้เมียครับผม หางานก็ได้งานเฮ็ดครับ แม่นบ่ ไปเว้าถืกคือเว้าผิดครับ <laughs> เออ อีหลีครับพี่น้อง FC นะ อีหลีนะ จะเบิ่งเด้อครับ สาวกนะครับ หัวโล้นโล้นกำมะลอนะครับนะ <laughs> เออ ถ้าเบิ่งนะครับ สาวกนะครับ หัวโล้นโล้นกำมะลอ ใครจะมาให้กำลังใจมึงนะ ใครจะมายืนเคียงข้างมึงในวันที่มึงโดนนะ อีหน้ากง อีหน้ากาก รอดูนะครับนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นมะกากหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะ นะครับ หน้าตา หน้ากากทั้งสอง ทั้งเพศผู้และก็เพศเมียนะครับ พี่น้อง FC นะ <laughs> กูรอดูมึงนะ รอดูมึง บอกได้เลยนะครับ เต็มคาราเบลนะครับนะ นะครับ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะพี่น้อง FC สิ่งที่เราทำนี่นะ นะครับว่าไม่อยากลงลึกอะไรมากมายหรอกครับนะ ไม่อยากลงลึก FC ก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ พี่น้อง FC นะ ติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้ข่อยฮู้จักแล้ว หนาวขี้แล้วครับ หนาวขี้แล้วครับ บัดนี้ หนาวขี้แล้วครับ <coughs> หนาวขี้แล้วครับ ฮ้อนๆ หนาวๆ แล้วครับ บ่แม่นเป็นลักตุ้มผ้าแล้วบ่ครับบัดนี้ สั่งเสียซะเด้อเมียมึงเด้อ เผลอๆ เนี่ยครับ เมียเอาผัวใหม่อีกนะครับ บาดนี้ <laughs> นะครับนะ <coughs> ถ้าเบิ่งเอา ถ้าเบิ่งเอาครับ กรรมเวรมันมาฮอดแล้ว มาถึงแล้วครับ พี่น้อง FC นะ มันจะเป็นยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ มันไม่ใช่งานเล็กๆ นะครับนี่นะ แล้วเราจะทำอะไรต่อไปนะครับ พี่น้องยังไม่รู้นะ ผมไม่ลงลึก ผมไม่พูดเยอะนะ ขนาดผมเจ้าของเรื่อง ผมยังไม่ลงลึกเลยนะครับ ว่าเราจะทำอะไรอะไรนะ มันจะผิดแผนนะครับนะ ว่ามันดิ้นตายไปก่อนครับผมนะ ว่ามันดิ้นตายไปก่อน ผมจะไม่ลงลึกนะครับ พี่น้อง FC เราจะทำศึกสงคราม เราจะไปบอกข้าศึกทำไม แม่นบ่ครับ <laughs> ซ้ำนี่ก็เสียขวัญแล้วครับ พี่น้อง FC ซ้ำนี่ก็เสียขวัญแล้วครับ ไปบ่เป็นแล้ว คืดหนักแล้วครับ มันรู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่ามันจะโดนอะไร มันก็บอกว่ามันทำใจแล้ว อะไรมันจะเกิดก็ขอให้มันเกิด นั่น รอรับชะตากรรมให้มันได้ รับกรรมรับเวรของมึงนะ สิ่งที่มึงก่อ สิ่งที่มึงทำนะ นะครับ สิ่งที่มึงก่อ สิ่งที่มึงทำนะ บ่เว้าหลายครับผม บ่เว้าหลายนะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะ ได้มาพูดกับ FC นะครับว่ามีข่าวดีว่ามีซองสีน้ำตาลนะครับ ส่งมาหาเรานะครับ ก็ถือว่านะครับ ได้รับข่าวดีนะครับ เป็นแนวทางที่ดีนะครับเนาะ แนวทางที่ดีนะครับ พี่น้อง FC นะ สองสามซองนะครับ พี่น้อง FC นะ ก็ต้องรออีกนะฮะ อะไรจากสภาผู้แทนราษฎรนะครับ <laughs> นะครับนะ ต้องรอนะครับ ชัดทุกดอก อย่าบอกกูโหดนะ บ่ได้ครับเนาะ บอกได้เลยครับ มันทุกเม็ด <laughs> มันทุกเม็ดครับพี่น้อง FC มันทุกดอกนะครับ เก็บทุกเม็ดนะ บ่ได้ผุดได้เกิดมึงนะ จะมีใครมาช่วยไหมครับ คือหมาข้างทางนี่ครับ ถ้าเบิ่งครับ คือหมาขี้เรื้อนข้างถนนข้างทางนะครับ พอโดนมาครับผม โกแก่ครับ